5 ตำแหน่งที่วางโฆษณาที่คุณสามารถทำได้บน LINE Ads Platform ตำแหน่งที่ 1 สามารถแสดงผลได้ในหน้า Chat List ซึ่งหน้า Chat List นี้นะคะ เป็นหน้าที่มีคนมองเห็นได้สูงสุดถึง 49 ล้านเลย เพราะว่าตอนนี้ใน ไลน์ เราเนี่ยมีผู้ใช้งานถึง 49 ล้านรายแล้วนะคะ ในช่องทางถัดมาที่โฆษณาจะไปแสดงผลได้นั้น เราเรียกว่า LINE Timeline ค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นช่องทางหลักสำหรับการทำโฆษณาบน ไลน์ เลยก็ว่าได้ ซึ่งเขาก็จะมีการแสดงผลที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Timeline Feed เวลาที่เราเลื่อนดูเราก็จะเห็นในส่วนนี้นะคะ หรือจะไปอยู่ใน Discovery Main ด้วยเวลาที่คุณค้นพบสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็สามารถแทรกเข้าไปอยู่ในนั้นได้ หรือว่าจะเป็น Recommended Feed ก็สามารถแสดงผลบนนี้ได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้ล้วนเรียกว่า LINE Timeline นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ โฆษณาใน LINE Ads Platform เนี่ยยังสามารถไปแสดงผลได้ในหน้า LINE Today ด้วยค่ะ LINE Today อ่านข่าวไปมาคุณอาจจะเห็นโฆษณาแทรกอยู่ในนั้นนะคะ เรามีทั้งแบบที่เป็น Top Page อยู่ด้านบนเลย หรือ Category Page นะคะ อยู่ด้านบนของหน้า Category หมวดหมู่ข่าวสารต่างๆ อ่านไปอ่านมาเจอโฆษณาแทรกแบบนี้เราเรียกว่า Article Page นะคะ แทรกได้หลากหลายรูปแบบเลย อาจจะมีทั้งที่เป็นภาพขนาดใหญ่แบบจัตุรัส หรือว่าจะเป็นภาพแบบแนวนอนก็ได้นะคะ มีหมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่คุณตั้งค่าคุณเลือกไว้เป็นแบบไหน ช่องทางถัดมาที่โฆษณาจะไปแสดงผลได้อีกนะคะ ตำแหน่งนี้เนี่ยจะเข้าไปอยู่ใน LINE TV ค่ะ เชื่อว่าใครหลายคนชอบดูทีวีย้อนหลัง หรือว่าชอบดูรายการเด็ดๆ ดีๆ ชอบดูความสนุกใน LINE TV ซึ่งแน่นอนแหละช่องทางนี้เราก็สามารถทำโฆษณาเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันของ LINE TV ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยจะเข้าไปได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Spotlight นะคะ Spotlight จะเป็นไฮไลท์อยู่ตรงข้างหน้าเลย หรือว่าในช่อง Search เวลาพิมพ์ค้นหามีโฆษณาแฝงอยู่ตรงนั้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีอยู่ใน Clip Page แล้วก็ Feed Page ด้วย แทรกอยู่ในเนื้อหาคอนเทนต์ที่จะมีวิดีโออยู่ด้านบน เรียกได้ง่ายๆว่ามีคนดูวิดีโอไปก็เห็นโฆษณาของคุณอยู่ด้านล่างได้ด้วย ช่องทางถัดมานะคะที่โฆษณาบน LINE Ads Platform สามารถไปแสดงผลได้ เราเรียกว่า LINE Wallet ค่ะ LINE Wallet หรือหน้ากระเป๋าตังค์นะคะ หน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่สำคัญมากๆสำหรับใครที่ใช้ LINE อยู่แล้ว แล้วชอบใช้ LINE ในการชำระเงินด้วยนะคะ หน้านี้จะมีพื้นที่โฆษณาให้คุณเรียกว่า Support Image นะคะ Support Image หน้าตาจะเป็นโฆษณาที่แฝงอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ นี่คือหน้าตาโฆษณาที่สามารถไปแสดงผลบนนั้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะคือ 5 ตำแหน่ง 5 ช่องทางที่โฆษณาของคุณจะไปแสดงผล และเฉิดฉายได้ผ่านการทำโฆษณาบน LINE Ads Platform ค่ะ